สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Jack GuRock TV นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะฮะ เพราะคลิปที่ ผ่านมาเป็นคลิปที่2มัน error ฮะ ก็เลย ไม่ถ่ายต่อ ก็ว่าจะอันนี้เริ่มใหม่เลยนะฮะ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรก็ นั่งเล่นเกมไป <laughs> เป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก แบบว่ามันเซ็งมากฮะ เซ็งเป็ด เซ็งเป็ดเซ็งไก่เซ็งหมา โอ้ โอเค ทิ้งทำไมอ่ะ เรานี่บ้า ก็ทำ ขวานนะ ทำขวานตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ บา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  ถ้ามีทองนะ ผมจะไม่ทำพวกอาวุธอะไรเลยอะ มันกาก มีครั้งหนึ่งมันแจกที่ขุด ไปเล่นอยู่เซิร์ฟหนึ่งมันแจกที่ขุดเหล็ก ที่ขุดทองกับ ที่ตัด ไม้ทอง ขวานทองเรียกง่ายๆครับ แบบว่า ตัดไปประมาณ4ต้น พังแล้ว วันนี้ก็ว่าจะถ่าย ตัดต้นไม้อย่างเดียวนะ ตัดต้นไม้มันดีอะไรที่ทำให้เธอนั้นมั่นใจ โอ เฮ้ ต้องทำดาบซะแล้ว เย่ จะไปทำชุดนะ ตายซะเถอะมึง โอเย ป๊อป ขอทำกล่องก่อนนะ ก็ตัดต้นไม้มาเสริมอีกดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปขุดหินนะ เหมือนกับตอนแรกเลย ก็คลิปแรกอันนั้นนะฮะ จึ๊บ นะ นะ นะนะนะ มึงขุดหินเลยละกันฮะ โอเคก็ได้เวลาขุด หินแล้วนะครับ กูอยากได้หินก็ต้องหิน โอ้ยแหลก เป็นไรไม่รู้ Windows 7 ชักกระตุกนะ เวลาผมถ่ายคลิป Minecraft เนี่ย สักพักมันจะกระตุกทีนะ เดี๋ยวก็ว่าจะขุดทำที่ขุดหินนะฮะ กะเตาเผา ไปเผาถ่าน อุดครับอุด จึ๊บ อุด นี่เจ๋ว โอ้เย่ ป๊าบเก็บเก็บเก็บ กระตุกนะ เวลาแบบว่าเวลาคุณจะคราฟของเสร็จคุณก็กดชิปก็ได้นะฮะ หรือไม่ก็ ใส่ชุด เวลาเราจะใส่ชุด เราก็ สมมุติเราเป็นเกมโหมดใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปหน้าใส่เสื้อผ้านะฮะ หน้ากระเป๋าอะฮะ ใส่เข้าไป แล้วก็กดชิปแล้วก็กดที่ชุด ของคุณนะฮะ มันก็จะเนี่ยให้นะ ใส่ให้คุณนะฮะ โอ้ย กระตุกนะ วันนี้ก็ เป็นไรไม่รู้นะ อัดคลิปไป2คลิป รีวิวเซิร์ฟก็เล่นนะเนี่ยฮะ หาที่สร้างบ้านได้รวดเร็วมาก โอเค โอ้ย กระตุกนะท่านผู้ชม ที่เคารพ โอ้ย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  เย็ดแค่ โอริโอ5บาท ไม่ แบบว่าไม่มันเบานะ ต้องขอโทษด้วย ปากไม่ค่อยอยู่กับไมค์ งงฮะ งงไหมฮะ ว่าทำไมผมบินได้ คนไทยบินได้นะ ไม่ได้โปนะฮะ โอ้ย ตึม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  ตอนนี้ผมก็มีริงโทนเป็นของตัวเองแล้วนะฮะ โคตรจ้าบอะ เดี๋ยวเราทำริงโทนใหม่ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะฮะ เพราะเพื่อนผมทำให้ คือสเกมล็อกเกอร์นะฮะ ชื่อเกมสเกมล็อกเกอร์อะฮะ หรือว่าอะไรเนี่ยเหรอฮะ ลืมละ สเกมล็อกเกอร์เหรอครับ โอเค ตึ๊ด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  นั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ โอเค สวัสดีครับ